เกษตรกรเขมรโอดครวญหนักค่ะไทยปิดด่านได้รับผลกระทบหนักส่งออกไม่ได้จ่อตุยกันทั้งประเทศ โดย The Phnom Penh Post นะคะเปิดเผยว่ากรมตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาออกแถลงการประกาศไม่อนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าทุกประเภทเข้าออกหรือผ่านด่านชายแดนระหว่างประเทศและจุดผ่านแดนในภูมิภาคใดๆตามแนวชายแดนกัมพูชาไทยค่ะซึ่งการประกาศห้ามดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งของฮุนมาเนตนายกของกัมพูชาที่ออกมาตอบโต้มาตรการของฝ่ายไทยและจะมีผลบังคับใช้จนกว่ากองทัพไทยจะเปิดจุดผ่านแดนระหว่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหลังจากปิดแต่เพียงฝ่ายเดียวตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาขณะที่สถานีโทรทัศน์ทีวีเครายงานความเคลื่อนไหวบริเวณจุดผ่านแดนในจังหวัดอุดรมีชัยมีประชาชนและแรงงานทยอยเดินทางกลับเข้ากัมพูชาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางเจ้าหน้าที่จากกระทรวงแรงงานและอาชีวศึกษาและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโอกาสจ้างงานและการฝึกทักษะวิชาชีพต่างๆโดยเจ้าหน้าที่กัมพูชาประจำการคอยให้ข้อมูลประชาชนที่จุดผ่านด่านแดนอื่นๆด้วยรวมถึงจุดผ่านแดนในจังหวัดพระตะบองขณะที่ณเวลานี้ชาวกัมพูชาก็เดือดร้อนอย่างหนักเพราะพืชผลทางการเกษตรถูกระงับส่งออกมาไทยด่านปิดไทยไม่รับทำเอากรี๊ดกันสนั่นค่ะโดยเฉพาะมันสำปะหลังที่เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของกัมพูชาและมีการส่งออกไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะในรูปแบบของมันเส้นและมันอัดเม็ดกัมพูชามีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังหลายแห่งและผลผลิตส่วนใหญ่ก็ถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแปรรูปนอกจากนี้การส่งออกมันสำปะหลังยังเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศกัมพูชาด้วยค่ะซึ่งพืชผักผลไม้ขายไม่ออกในประเทศก็ต้องมีการแจกฟรีบ้างนะคะโดยมีการปรากฏภาพและคลิปค่ะบางคนเนี่ยก็แจกฟักทองในเขมรฟรีบางคนเนี่ยก็เอามากองกันนะคะแล้วก็ประท้วงแต่ว่าทางรัฐบาลของตัวเองก็ไม่ได้สนใจประชาชนเลยนี่ก็คือผลของการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาและก็ยังมีพืชผลไม้ผักอื่นๆอีกมากมายนะคะที่นำส่งในไทยที่มีราคาตัดหน้าเกษตรกรไทยและก็ขายไม่ออกค่ะและแม้ว่าประชาชนและเกษตรกรเนี่ยจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่อเนจอนาถขนาดไหนก็ตามแต่ล่าสุดสื่อดังของกัมพูชาได้รายงานว่าแม้ปัญหาชายแดนกับไทยจะยืดเยื้อไปอีกนานแต่การซื้อขายมันสำปะหลังฟักทองข้าวโพดและผลผลิตอื่นๆของกัมพูชาไม่ประสบปัญหาใดๆเพราะกัมพูชามีตลาดอื่นนอกเหนือจากไทยตามคำประกาศของนายกในวันประมงแห่งชาติ 1 กรกฎาคม แต่ว่าความเป็นจริงนะคะมันช่างตรงข้ามกับที่สื่อของเขมรนำเสนอซะเหลือเกินเพราะว่าเหล่าชาวบ้านเกษตรกรเนี่ย จะหมดชีวิตหมดลมหายใจกันอยู่แล้วค่ะต่างพากันกระหน่ำคอมเมนต์ใต้โพสต์กันมากมายเลยว่าให้ช่วยหาตลาดหน่อยเถอะข้าวโพดเนี่ยมันสุกหมดแล้วแถมบางคนนะคะก็บอกว่าพืชผลโดนกดราคาได้แค่ไม่กี่เรียว ต่างเข้าไปกระหน่ำใต้คอมเมนต์โพสต์นี้นะคะบอกว่าราคาข้าวโพดถูกแค่ 3.6 บาทฝากผู้นำดูแลเกษตรกรด้วยตายหมดแล้ว เกษตรกรเนี่ยก็หวังพบตลาดที่ดี แต่มันเนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะถึงกับประจานเลยว่าผู้นำของเราเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับเซ็กว้ายตายแล้ว หรือว่า account ของอังเคิลที่เผลอมือลั่นเมื่อวานเนี่ยแชร์รูปดารา AV เป็นเหตุสังเกตได้ค่ะทำให้ชาวบ้านเนี่ยคับแค้นใจ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวบ้านค่ะกดดันด้วยว่าโปรดหาทางออกสำหรับเกษตรกรเขากดดันอย่างรัฐบาลนะคะ แล้วก็ยังมีคนเนี่ยเปรียบเทียบราคาภายในไทยด้วยว่าข้าวโพดในไทยเนี่ยราคาดีกว่า ถ้ากัมพูชาทำไม่ได้จริงก็อย่าโม้ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตเขมรบางคนนะคะก็ยังมีการประจานผู้นำของตัวเองด้วยว่าที่มาของข้อพิพาทระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเป็นปัญหาชายแดนมานาน แต่ปัญหานี้มันเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งมันก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเลือกตั้ง หรือว่าเมื่อความนิยมของผู้นำอยู่ในระดับที่ต่ำค่ะ เกิดขึ้นตั้งแต่ฮุนเซนขึ้นอำนาจจนฮุนมาเนตขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเคล็ดลับแบบเดิมๆไม่เคยเปลี่ยน คนในประเทศตัวเองยังรู้เลยนะคะว่าก่อสถานการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรค่ะซึ่งเขานะคะก็อธิบายว่าตามที่ประชาชนไทยในกัมพูชา จริงๆแล้วประชาชนเขมรบางคนเนี่ยประท้วงออนไลน์ด้วยค่ะ แต่ว่าประชาชนเขมรส่วนใหญ่เนี่ยไม่พอใจพ่อและลูก แต่ว่าพวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะว่ารากฐานมันลึกเกินกว่าจะลุกขึ้นสู้ และตอนนี้เขมรกลัวสงคราม แต่ไม่รบกับประเทศไทย แต่ว่าประชาชนเขมรเนี่ยตีกันค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมผู้นำเขมรอย่างโฆษกรัฐบาลเนี่ยได้อวดดีเอาไว้ให้คนไทยได้ฟังว่ากัมพูชาพร้อมทำลายความพยองของไทย ตอนนี้ไทยอยู่ในภาวะจนตรอกและอับอาย อยากถอยแต่ว่าศักดิ์ศรีไทยเนี่ยมันค้ำคอค่ะ โม้ด้วยนะคะบอกว่ากัมพูชารับมือกับไทยได้ทุกรูปแบบ สถานการณ์นี้กำลังสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย จนอยู่ในภาวะจนตรอกและอับอาย ปัจจุบันไทยตกอยู่ในวิกฤตขั้นรุนแรง อยากถอยแต่ติดที่ศักดิ์ศรี หากยังดื้อดึงต่อไปความเสียหายทางเศรษฐกิจจะรุนแรงขึ้น ประชาชนจะทุกข์ร้อนมากขึ้น และการเมืองภายในก็จะยิ่งวุ่นวาย กัมพูชาไม่ได้เป็นฝ่ายก่อเหตุ และต้องการเพียงสันติภาพ แต่จะไม่ยอมให้ไทยดูแคลนอีกต่อไป ภายใต้ยุคของฮุนมาเนตและฮุนเซน กัมพูชามีศักยภาพพอจะทำลายความหยิ่งพยองของไทย หากไทยกล้าดูหมิ่นกัมพูชาอีกครั้ง น่ากลัวจังเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ต่อให้กัมพูชามีปัญหาขนาดไหน ก็คงจะพูดว่าไม่มีอยู่เสมอคนเขาดูออกค่ะ